เอ่อเป็นภารกิจซึ่งเราประเทศไทยนะที่มีรัฐบาลเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบการบริหารเนี่ยครับก็อยากจะเชิญผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ในระดับนานาชาติ
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
มาพูดคุยกันนะครับในบ้านเรา
อืม ครับ
ถามว่าแล้วผมไปเกี่ยวอะไรนะครับผมไปเกี่ยวในฐานะซึ่งผมเป็นวิทยากรคนหนึ่ง
อือฮึ อา ครับ
แต่ผมไม่มีนานาชาติผมไม่ได้เป็นนานาชาติอะไรใครครับผมแต่บังเอิญกิจกรรมในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ถ้าท่านติดตามข่าวสารทางสื่อมวลชนต่างๆหรือเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็คือเวทีพูดจาทางออกประเทศไทย
เวที ทางออกประเทศไทย
หนึ่งร้อยแปดเวทีนะครับซึ่งจัดกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนเดือนกรกฎาคมต่อเนื่องกันสองเดือนหนึ่งร้อยแปดเวทีในทุกจังหวัดของของประเทศไทยมีคนเข้าร่วมกิจกรรมที่ลงทะเบียนอย่างเป็น
ครับ อาครับ อืม ครับครับ ครับ อือฮึ เป็น
ทางการใน เจ็ดหมื่น กว่านะครับ
อ๋อ
และมีชนิดลูกแถมมาหอบเสืออุ้มลูกจูงหลานมานั่งอยู่ข้างๆด้วยนะครับแต่ก็ประมาณแสนหนึ่งแหละเอาประมาณนั้น
ครับ ครับ อะฮะ
นี่ชนิดปรากฏตัวนะครับ
ครับ
ชนิดที่ถ่ายทอดวิทยุโทรทัศน์ไปก็ยังมีอีก
อา ครับ อือฮึ อืม
นับไม่ได้จำนวนนั้นนะครับ
ครับๆ แต่ว่าก่อนที่อาจารย์จะลงไปในรายละเอียดในทั้งในเวทีปาฐกถารวมทั้ง
อ่ะ
หนึ่งร้อยแปดเวที
แต่นั่นแหละเพราะผมไม่รู้เรื่องนะเขาเลยเอาผมมาพูดเรื่องนี้เออ
อา ครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์ของท่านผู้ชมอยู่ ศูนย์สอง สองเจ็ดห้า สี่สองสองห้า นะครับ ประเด็นที่เราตั้งไว้ ผนึกกำลังสู่อนาคตเรียนรู้ร่วมกันจากประสบการณ์นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยจะสามารถที่จะพ้นวิกฤตความขัดแย้งจากการแสดงปาฐกถาพิเศษครั้งนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ ทีนี้เริ่มอย่างนี้ก่อนฮะอาจารย์ฮะ
ครับผม
ใน ในเรื่องของการจัดปาฐกถาพิเศษเอา
อ่ะ
เอา เอารายละเอียดของการจัดงานก่อนเป็นอย่างไรฮะ
ได้ได้ได้นะครับ ในฐานะที่บังเอิญเป็นวิทยากรคนหนึ่งก็เลยต้องพลอยรู้เรื่องไปเขาด้วย
ครับ ครับ เพราะอาจารย์เป็นเป็น
นะครับ
เอ่อ เลขาป ปคอปอยู่ด้วยถูกไหมฮะเพราะงั้นจึงเป็นกรรมการครับ
ปคปใช่ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นคนที่ไปทำไอ้เรื่องกิจกรรมหนึ่งร้อยแปดเวทีนั่น
ครับ
จึงอยู่ในหน้าที่เป็นคนมาให้ข้อมูลกับไอ้เวทีที่ว่านี้นะครับ
ครับ
ผมเรียนว่างี้ครับผมในความรู้ของผมแล้วคงเป็นความรู้ทั่วไปของทุกคนด้วยแล้วนะครับแต่มาเรียนซ้ำกันอีกรอบหนึ่งกันแล้วกัน
ครับ ครับ
ความขัดแย้งในเมืองไทยของเรานั้นดำรงอยู่มาหลายปีแล้วนี่มีร่วมสิบปีแล้วเหรอเกือบเกือบจะสิบปีรอมรอแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ความแตกแยกความบาดหมางนี้ก็เป็นสิ่งที่ถามว่ามีใครสบายใจไหม
อืม
ผมคิดไม่มีใครมีความสุขกับสถานการณ์อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
ทำให้เราก็พยายามที่จะหาหนทางหาวิธีทางที่จะจะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ความพยายามนั้นมีหลายมิติหลายด้านและหลายวิธีการด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ว่านี่เป็นกิจกรรมหนึ่งในความพยายามที่หลากหลาย
อืม
นะครับว่าบางทีการที่มีเสียงสะท้อนมีประสบการณ์ที่ที่เป็นมุมมองจากคนที่เขาเคยผ่านพบความยากความวิกฤตต่างๆเหล่านั้นมาแล้วเข้ามาเล่าอะไรต่ออะไรให้เราฟังนะครับ
ครับ
เอ่อเราก็อาจจะได้ฟังแง่มุมได้ฟังประสบการณ์ แล้วก็กลับมาย้อนคิดย้อนถามตัวเราเองว่า
อืม
ถ้าคนอื่นเขาทำได้แล้วมันไม่สำคัญว่าผิวสีอะไร
อืม
สัญชาติอะไรเชื้อชาติอะไร
ครับ
นะครับเขาก็เป็นมนุษย์มีมีหนึ่งมีหนึ่งศีรษะสองแขนสองขาเหมือนกันกับเรา
ครับ
ถ้าประเทศอื่นเขาเขาผ่านวิกฤตต่างๆเหล่านั้นมาได้ ด้วยด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งซึ่งถ้าเขามาบอกเล่าเก้าสิบให้เราฟัง
อืม
นะครับก็จะมีเสียงเตือนมีเสียงที่เป็นความคิดความเห็นต่าง
ครับ
ที่เป็นประโยชน์เราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นมา
อืม
แน่นอนครับผมว่าความรับผิดชอบในการที่ทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปไม่ได้อยู่ที่วิทยากรห้าคนแปดคนที่จะเชิญมาวันที่สอง
ใช่ครับ อือฮึ
อยู่ที่ตัวเรา
ใช่ครับ
นะครับอยู่ที่คนไทยของเรา
อืม ครับ
แต่ก็ไม่แปลว่าเราเราจะปิดกั้นความรู้หรือการที่จะรับข้อมูลที่เป็นประสบการณ์
อือฮึ อืม
ต่างๆเหล่านี้มาเพราะฉะนั้นก็คณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือกระทรวงต่างประเทศเป็นหลักนะครับเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องคนต่างชาติก็ต้องกระทรวงต่างประเทศละนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ก็เชิญวิทยากรมามีจำนวนที่หลากหลาย
อือฮึ
ที่ปรากฏชื่อเป็น
ครับ
ข้อมูลข่าวสารที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่นะครับชื่อแรกดังมาหลายวันแล้วนะครับคือท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของของอังกฤษนะครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์
ใช่ครับ อังกฤษ ครับ
นะครับแล้วก็มีในระดับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีก สองสาม ท่าน
ครับ
ในช่วงเช้า
อะฮะ
วันที่สองนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีอดีตประธานาธิบดีของฟินแลนด์
อืม
ซึ่งท่านมาร์ตี้อาติซรีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นมีที่ปรึกษาหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องความยุติธรรมในระดับในระยะเปลี่ยนผ่าน
ครับ
คุณพริซิล่าเฮเนอร์
ครับ
นะครับสามท่านนี้ก็จะใช้เวลาในช่วงเช้าของวันที่สอง
ในช่วงเช้าครับ
ต่างคนต่างพูดนะฮะไม่
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อภิปราย
ไม่ได้พร้อมกัน อ้อครับ
อ่า ทุกท่านก็ก็เป็นเป็นเป็นปาฐกถาเรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน
อา ครับ ครับ
พอตอนบ่ายนี้ก็มีความหลากหลายมากหน่อย
อา อันนี้ก็จะขึ้นพร้อมกัน
นะครับ ขึ้นพร้อมกันนะครับ
อภิปรายร่วมกัน
ก็มีมีคนต่างชาติมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ
หลายท่านอยู่อะฮะ
ผมจะอยู่ในในช่วงบ่ายนี่แหละ
อ๋อครับ
อ่า ผมเข้าใจว่าน่าจะมีคนไทยอยู่สองคน
ครับ
นะครับเอ่อ
ก็คืออาจารย์
ก็คือผมหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นท่านปลัดกระทรวงยุติธรรม
อ๋อ
ท่านกิติพงศ์นะครับ
ครับ
กิตยารักษ์
ตัวแทนของค คอปอ ด้วยใช่ไหม?
เพราะว่าท่านท่านมีฐานะที่เคยทำงานเป็นเลขานุการของคอปอยู่สองปี
ครับ อืม ครับ
ก็คงจะมีเรื่องราวมีมุมมองต่างๆที่จะ
อืม ครับ
มาเล่าสู่กันฟังได้
ทีนี้ประชาชนจะยังไง เอาฟังถ่ายทอดสดอย่างเดียว หรือ หรือไปที่โรงแรม เอ่อ พลาซ่า แอทธินีได้ด้วยไหมครับหรือยัง
เออเห็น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 จะมาหมดไม่ไหวนะฮะเพราะโรงแรมก็ไม่ใหญ่โตอะไร
ครับ
มากมายนัก
ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกกับทุกท่านผมคิดว่าไม่เฉพาะแต่แต่แต่คนที่ไปที่โรงแรมเท่านั้นอยากจะฟัง
อะฮะ อะฮะ
พี่น้องประชาชนสื่อมวลชน
ครับ
วงวิชาการนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์คงอยากจะฟังเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับก็จะมีการถ่ายทอดทั้งวิทยุและโทรทัศน์นะครับ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
วิทยุนั้นแน่นอนวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทีวี เอ็นบี
ช่อง สิบเอ็ดที่นี่
ทีช่องสิบเอ็ดนี่แหละช่องนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของการฟังถ่ายทอดเสียงทางวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยคลื่น
ครับ
เอ เอ็ม แปดหนึ่งเก้า แล้วก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า
สอง ห้าครับ
แล้วก็มีคลื่นภาษาอังกฤษ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดศูนย์
แปดสิบแปด
ด้วยนะครับ
ครับ ซึ่งทางการถ่ายทอดสดก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้านะฮะ
ใช่ครับผม
ทางโทรทัศน์ก็จะกระทั่งถึงเที่ยงแต่วิทยุเนี่ยคือทั้งวันเลย
ใช่ครับผม วิทยุทั้งวัน
ครับ
โทรทัศน์นั้นช่วงช่วงปาฐกถาของผู้หลักผู้ใหญ่สำคัญสำคัญตอนต้น
อาสามสี่ท่าน
สามท่านว่าไปสดๆเลยนะครับแล้วก็
ครับ อืม จะมีแปลให้ใช่ไหมครับ?
ต้องมีแปลสิครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเราก็ยังไม่สันทัดชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ
อา ครับ ครับครับ
ก็คงต้องต้องมีการแปลละ
อา ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้ เอ่อ คนที่ไปเนี่ยก็มีการเปิดให้คนเข้าไปร่วมด้วยใช่ไหมเราเราเชิญกลุ่มไหนยังไงไป
ครับผมแต่ว่าเออคือคือ ประชาชนพี่น้องประชาชนฟังฟังการถ่ายทอดที่ว่านี้นะครับห้องประชุมที่ว่านี้รับทราบจากทางผู้จัดประสานงานนะครับว่ามีเอ่อที่นั่งน่าจะประมาณสักสาม
ครับ ครับ
สามร้อยที่นั่ง
อ่า
นะครับสามร้อยที่นั่งคงจะมีการเชิญ
เชิญใครฮะสามร้อยที่นั่งเนี่ย
จากวงวิชาการ
อ๋อ
มีตัวแทนของฝ่ายพรรคการเมืองต่างๆนะครับ
ครับอืม
ภาคส่วนต่างๆที่สภาหอการค้า
ครับ
อุตสาหกรรม
อืม
อะไรประมาณนี้ครับที่เป็นเป็นเป็นภาคส่วนต่างๆ
อ๋อครับ ครับ
ที่มีบทบาทและจะนำประเด็นต่างๆเหล่านี้
อือฮึ
สามารถไปขบคิดไปขับเคลื่อนต่อไปได้ในวันข้างหน้าครับผม
อืม ครับ ข้อข้อประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันและเป็นคำถามก็คือว่าจริงๆแล้วท่านเหล่านี้ก็ได้เคยให้คำแนะนำกับทางคปมาแล้วเหมือนกันเราก็ไม่ได้ทำอะไรตามคำแนะนำนั้นสักเท่าไหร่แล้วครั้งนี้มันจะไปย้อนรอยซ้ำรอยเดิมไหมฮะแล้วสุดท้ายงบประมาณที่ต้องใช้ไปมันจะสูญเปล่าหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายมันจะแก้ไม่ได้
ครับผม ผมผมก็ผมก็อาจจะต้องย้อนกลับไปถามตัวเราเองนะถามตัวผมเองว่าอาจอาจจะเป็นไม่ได้ว่าเคยระแคะระคายเคยได้ยินมาว่าท่านเหล่านี้หรือท่านอื่นก็แล้วแต่เคยมาพูด
ครับ อ่ามาพูดฮะ
นะครับ แล้วจำได้ไหมเขาพูดว่าอะไร
อ๋ออยู่ในรายงานฮะอาจารย์นะรายงานคป
ผมคิดว่า <laughs> นั่น นั่นครับปัญหาคือคือความทรงจำของเราเนี่ย บางทีก็ก็ก็มาพูดซ้ำอีกหนเวลาผมสอนหนังสือนะบางทีผมพูดซ้ำสองคนสามหนนะเพื่อความเข้าใจเพื่อความกระจ่างชัดนะครับไม่ได้แปลว่าคนคนคนฟังไม่ฉลาดนะ
อืม ครับ
<laughs> แต่แปลว่าคนฟังเนี่ยอยากแล้วคนพูดอยากให้คนฟังได้ใส่ใจได้หยิบเอาเรื่องที่เราพูดกันไปขบไปคิดไปตรึกตรองจริงๆนะครับอย่าเป็นเพียงแค่แค่กระแสลมที่มันผ่านหูเราไปเท่านั้น
อา อืม ครับ ครับ อืมครับ ครับ
ผมคิดว่าเรื่องของการจัดกิจกรรมอย่างนี้ จะมองในมุมในมุมใดก็แล้วแต่ผมคิดว่าต้องต้องถือว่าเป็นเป็นบวกซะมากกว่าลบ
อือฮึ
นะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าจะมีความสิ้นเปลืองก็เสียเสียค่าข้าวค่าน้ำ
อืม
ที่จะมากินมามาใช้เวลาจัดประชุมกันเท่านั้นน่ะ
ครับครับ
นอกนั้นผมก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรจะเสียหายเลย
อืม
ฟังเรื่องที่เป็นเป็นเรื่องบัณฑิตเขาพูดกัน
อา
นะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะ
ครับ
ท่านเหล่านี้เชิญมาก็ไม่ใช่
ครับ
คนผิดคิดร้ายอะไรทั้งนั้น
อา
ฟังท่านพูดจะพูดสองหนสามหนผมก็รู้สึกว่ายังไงก็เป็นประโยชน์กับเราอยู่ดี
แต่ว่าถ้าพูดแล้วไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยถ้ามุมอีกมุมหนึ่งมันก็มันก็สูญเสียเหมือนกันนะ
อันนั้นนะตรงนั้นสำคัญ ถูกต้องครับผมแต่นั้นไม่ไม่ได้อยู่ที่คนพูดนะ
ครับ อาใช่อยู่อยู่อยู่ที่เราอยู่ที่เรา <chuckles>
อยู่ที่คนฟัง อยู่ที่เราอยู่ที่เรา
ครับ
ซึ่งผมก็ไปกะเกณฑ์ผมไปกะเกณฑ์ให้ให้ให้ทุกคนคิดเหมือนกันไม่ได้แล้วก็ในวิถีประชาธิปไตยความแตกต่างก็ยังเป็นของธรรมดา
ครับผม อือฮึ
แต่เราก็พูดกันเสมอว่าแตกต่างกับแตกแยกมันคนละคำกันนะ
อืม
นะครับผมคิดว่าการที่เรานิ่งสงบลงสักระยะหนึ่ง
อืม
ฟังคนที่มีประสบการณ์ฟังที่คนมีมีความปรารถนาดีต่อเมืองไทยนะครับเป็นเป็นมิตรประเทศของเราเป็นเพื่อนของเรา
ครับ ครับ
ท่านเหล่านี้ถ้าท่านแค้นเคืองท่านท่านไม่อยากจะคบหาสมาคมของเราท่านไม่มาหรอกครับ <laughs> ท่านบอกท่านเบื่อแล้วไม่มาตีกันเองต่อไปก็แล้วกันนะ
ครับ <chuckles> ครับ
ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้อย่างน้อยการที่ท่านจะมาเป็นหนที่สอง
ครับ
ในครั้งนี้นะครับ
แสดงว่ามีความตั้งใจ
แสดงท่านมีความตั้งใจและท่านก็ยังอยากจะมา
อืม อยากช่วย
มาให้ความคิดความเห็นอยากช่วยเรา
อืมครับ แต่ว่าในความในความขัดแย้งทางการเมืองบ้านเราเนี่ย อย่าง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 ชัดเจนว่าตอนนี้ทางฝั่งของตรงข้ามของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์หรือฝ่ายค้านเองเนี่ย
อืม ครับผม
ก็มีการส่งข้อมูลส่งเหตุการณ์สรุปข้อเท็จจริงความขัดแย้งไปให้กับบรรดาผู้นำทั้งหลายอันนี้จะกระทบต่อปาฐกถานี่ไหมครับหรือว่าจะกระทบต่อ
ครับผม ผมผมผมไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีความกังวลห่วงใยอะไรนะครับเพราะเหตุว่าในโลกแห่งแห่งยุคปัจยุคสมัยปัจจุบันนะครับ
ครับ อือฮึ
ข้อมูลข่าวสารไม่ว่าท่าน เอ่อจะได้รับจากจากพรรคใด
อืม
ก็แล้วแต่
ครับ
นะครับผมคิดว่าการสอบทานความเป็นจริง มันไม่ได้มีเพียงแค่เอกสารที่เราส่งให้แก่กันเท่านั้นหรอก
ครับ
นะครับ เอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยผมคิดว่าเป็นที่จับตาเป็นที่รับรู้ของ
อืม ครับ
ของสังคมโลกมาเป็นเวลาช้านานนะครับแต่ก็แน่นอนผมเคยเคยนึกอยู่ว่าถ้าเรานึกถึงเหตุการณ์รถชนกันนะ
อือฮึ อือฮึ
นะครับ คนที่ยืนอยู่ตรงตรงด้านนี้ผมเห็นรถชน
ครับ
ก็เห็นเหตุการณ์อย่างหนึ่งภาพอย่างหนึ่ง
อือฮึ
นะครับคนที่เยื้องไปจากผมไปอีกมุมหนึ่งอีกอีกอีกเหลี่ยมหนึ่ง
อา เห็นอีกมุมหนึ่ง
ก็อาจจะเห็นอีกมุมหนึ่งก็ได้
อา
นะครับแล้วก็ถามว่าผมกับอีกคนหนึ่งจำเป็นต้องเห็นภาพเดียวกันไหม ก็ก็ไม่จำเป็นไม่แปลกอะไร
อืม ครับ อือฮึ
แต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นรถชนเนี่ยมันมีมันเบอร์มีกล้องวงจรปิดอีกสามร้อยหกสิบตัวฉายอยู่รอบเลยนะ
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมพูดไปก็ดีคุณกอพูดก็ดีคุณขอพูดก็ดี
อะฮะ อะฮะ
ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
อาครับ
ของผู้รับฟังที่จะไปตรึกตรองเอา
ครับ อย่างอย่างในครั้งที่ผ่านมานะครับทางคปก็ได้เชิญท่านโคฟี่อนันต์มาท่านได้พูดให้คำแนะนำอันหนึ่งก็บอกว่า
ครับผม อืม
การจะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นได้เนี่ยคู่ขัดแย้งจะต้องพยายามที่จะจริงจังและจริงใจต่อกันในการร่วมกันสร้างกระบวนการปรองดองแต่บ้านเรามันยังไม่มีความจริงใจกันเลยอะปรองดองมันก็ยากอยู่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หรือหรือ
ผมว่าก็เป็นก็เป็นสัจจะนะฮะ
ครับ
คนคนเราถ้าถ้าถ้าคิดว่าจะ จะจะมาจับมือจับไม้มานั่งคุยกันความ จริงใจความมุ่งหวังที่อยากจะเห็นความปรองดองเกิดขึ้นมันต้องอยู่ในหัวใจมาซะก่อนนะครับถ้ามาก็มามาแล้วแต่ว่ายังแค้นยังเคืองกันอยู่
อืม อืม ใช่ นั่นน่ะสิ
มันก็มันก็มางั้นๆแหละครับเรียนตามตรง
อืมครับ
นี่พูดถึงวิสัยปกตินะเพื่อนฝูงทะเลาะกัน
ครับ ครับ
นะครับถ้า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 มาคุยกันมีคนกลางชวนมาคุยหรือไม่ต้องมีคนกลางนัดมาคุยกันแต่มาด้วยความรู้สึกว่าเราอยากจะดีกันนะ
ครับ อืม
เราอยากจะอยากจะกลับรักษาความเป็นเพื่อนมิตรภาพมันมันมันสวยงามนะ
ครับ ครับ อืม
มันเป็นประโยชน์นะ
ครับ
ถ้าเรามาด้วยความรู้สึกอย่างนั้น ต่อให้มีเรื่องซับซ้อนซ่อนเงื่อนยังไงก็แล้วแต่ก็คลี่คลายได้
ครับครับ
แต่ถ้ามาด้วยความรู้สึกว่า หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่คบกันเนี่ยนะแต่พบกันอีกห้าหนแปดหนก็ไปถึงไหนนะครับ
อืม อืมครับ อย่าง อย่างคุณพริสซิล่าที่จะมาอีกรอบในครั้งนี้เนี่ยท่านก็มาให้คำแนะนำไปตอนคอปอท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่ขัดแย้งยังคงจะเอาชนะค้าคานกัน
อืมครับผม อือฮึ ถูก
กันเองเนี่ยนะฮะ โดยไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติเนี่ย สุดท้ายมันก็หาความปรองดองไม่ได้อันนี้คือปัญหา
คุณจอมจะว่าอะไร คุณจอมจะว่าอะไรผมไหมผมอ้างอิงไปถึงหน่อยนึงเพราะว่าไอ้ร้อยแปดเวทีเนี่ยนะ
เชิญ นั่นน่ะสิฮะร้อยแปดเวทีของอาจารย์ใช่ไหมฮะเชิญฮะ
เอ่อมีคนเขาบอกว่ามันมีเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแต่เอาประเด็นที่เกี่ยวตรงนี้โดยตรง
อ่า เชิญครับครับ
มีคนที่ไปฟังอยู่เจ็ดหมื่นคนแสนคนเนี่ยนะเขาบอกจริงๆแล้วตัวละครที่ทะเลาะกันหนักๆเนี่ยมีไม่กี่คน
อืม
ในความรู้สึกเขาบอกเป็นเรื่องนักการเมืองทะเลาะกันอยู่มาก
ครับครับ อ่าในกลุ่มนักการเมืองเท่านั้นครับ
ครับในประชาชนคนทั้งหลายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะให้นักการเมืองน่ะหันหน้ามาคุยกันมากกว่านี้นำปัญหาต่างๆนำเอาความจริงใจต่างๆมาพูดกัน
อืม ครับ ครับ
นั่นคือความเห็นของประชาชน
อืม
ไม่น้อยเลยที่อยู่ในเวทีต่างๆนั้น
ครับ ครับครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเวทีร้อยแปดเวทีเนี่ยที่อาจารย์ทำคนกว่าแสนคนเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม
ข้อสรุปที่ประชาชนอยากเห็นให้เกิดความปรองดองกระบวนการการสร้างความปรองดองจากร้อยแปดเวทีหน้าตาเป็นยังไงอาจารย์
เรียนเป็นสักสองอย่างนะครับ
ครับ
นะครับเพราะเหตุว่าเราไปคุยกันมานะครับ
อืม
ก็จะพบว่าเสียงสะท้อนกลับมามีมีสองลักษณะสองลักษณะด้วยกันลักษณะที่หนึ่งผมอาจจะจัดกลุ่มว่าเป็นเรื่องของปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาว
ครับ
นะครับแน่นอนว่าเราคงจะต้องนึกถึงเรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำความแตกต่าง
อืมก็ยังเป็นปัญหาใหญ่
ทางเศรษฐกิจและสังคม
ครับครับ
ซึ่งซึ่งเป็นปัญหาพื้นฐานของประเทศไทย
อืม
การกระจายของรายได้ความแตกต่างระหว่างสังคมเมืองกับสังคมชนบทเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็ก็แน่นอนว่าว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
อ่า ความขัดแย้งอ่าครับ
ของพื้นฐานความขัดแย้งนะครับส่วนที่สองก็คือมุมมองของการที่มองนิยามหรือเข้าใจความเป็นประชาธิปไตยที่แตกต่างกัน
อ่า ครับ
นะครับนี่ก็เป็นพื้นฐานอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนก็บอกกับผมปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวง
ครับ
เป็นปัญหาโบราณโบราณการสมกับของเราอยู่มานาน
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
โอเคแต่สามเรื่องเนี่ยไม่มีใครคาดหวังว่ามันจะแก้ตกในวันในพรุ่งอ่า
อืม
นะฮะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องต้องใช้เวลา
ครับ ครับผม
แต่ก็ไม่อย่าลดละความพยายามนะ
อือฮึ
แต่กลุ่มที่สองเป็นเรื่องกับความขัดแย้งโดยตรงล่ะเป็นปัญหาที่มีลักษณะเป็นการเป็นการเฉพาะหน้าเขาบอกมีสามมีสี่ห้าเรื่องด้วยกัน
อืม อืม ครับ
ที่มันผสมรวมเขาแล้วมันมันได้พอดีเลยล่ะ
อือฮึ
หรือพอไม่ดีเลยล่ะนะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเคลือบแคลงสงสัยในหลักนิติธรรมและการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ อ๋อ อืม
คนทั้งหลายเขาจับจ้องมองดูอยู่ว่าการใช้กฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันมันชอบกลชอบกลอยู่นะ
ครับ อาจารย์คิดว่าความเคลือบแคลงนี้เป็นมีข้อเท็จจริงไหมในในในระบบกระบวนการยุติธรรมบ้านเรา หรือหรือมันเป็นแค่ข้อข้อสงสัย
ต่าง ผมผมพูดมันเพราะแล้วต่างคนก็ต่างคิดเอาเองก็แล้วกัน
<chuckles> ครับ
นะต่างคนก็ต่างแล้วแต่มุมนะแล้วแต่มุมนะครับประการที่สองสังคมขาดองค์ความรู้ในการจัดการขัดแย้งแบบสันติวิธี
อา อาแล้วแต่มุมอย่างที่อาจารย์ว่าครับ อืม
เราไม่เคยมีประสบการณ์เราไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้
ใช่ครับ ครับ
มาก่อนนะครับ เรื่องของการกล่าวอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อประโยชน์ทางการเมือง
อืม
นะ
ครับ
มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้อยู่มากพอสมควร
ครับ
นะครับ เรื่องของการเข้ามามีบทบาท ใน ทางการเมืองของของกองทัพ และพูดตรงๆคือพูดถึงการรัฐประหารที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ต้องถามว่ามันมันมีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อความขัดแย้ง
ใช่ครับ
ที่ให้ลุกลามและติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
อืมครับครับ
เรื่องของสื่อครับผมคุณจอมเป็นสื่อฝากด้วยนะครับสื่อทุกวันนี้
อา ใช่ครับ อันนี้ยอมรับเลย
นะ
เป็นเหตุที่สำคัญเหมือนกัน
มีสื่อ ที่เลือกข้างผมใช้คำว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยสามสี่เรื่องเหล่านี้มันรวมเข้ามาทำให้ความขัดแย้งมันลุกลาม
อืม ๆครับ อืม
ขยายโต
ครับ
และสำหรับประเด็นเรื่องความขัดแย้งเฉพาะหน้าเนี่ยเขาบอกว่าต้อง ทำสองสามอย่าง
ครับ
หนึ่ง ต้อง ทุกฝ่ายนะ
อือฮึ
ขอเขาขอประชาคนทั้งหลายเขาเรียกร้องขอให้ไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้กำลัง
อืม
ในการแก้ปัญหา
ครับ
นะครับพยายามที่จะลดทอนเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองในขณะที่เป็นการเผชิญหน้า
อา ครับ
นะครับเรื่องของการที่ประเด็นโดยตรงเมื่อกี้ขอให้นักการเมืองเจรจาร่วมกันหาทางออกทีเถอะ
อาครับ
ชาวบ้านจะตายอยู่แล้ว
ก็นั่นน่ะสิ <laughs> ครับ
<laughs> ไอ้ชาวบ้านจะตายอยู่แล้วผมเติมเองนะ
<laughs> แต่นี่มันก็เป็นข้อเท็จจริงอยู่นะ
แต่เป็นข้อเท็จจริงที่เขาว่าเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
คนเบื่อหน่ายมาก ครับ
สื่อทั้งหลายช่วยนำเสนอข้อมูล
อา
ที่ถูกต้อง
ครับ
และถ้าเมื่อไหร่ผิดพลาดช่วยบอกด้วยนะสารภาพด้วยนะ
อา
อ่า
ครับ
จับได้ไล่ทันแล้วก็ง้อยง้อยง้อยเงียบๆกันไปเลยเลยไป
อา ๆ ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผม
ใช่ครับ เป็นสาเหตุ เมื่อกี้ก็มีทางท่านผู้ชมก็ถามเข้ามามากเหมือนกันนะอาจารย์นะว่าสาเหตุความขัดแย้งจริงๆมันมีอะไร
ครับ อันนี้แหละ
ซึ่งก็ชัดเจนใช่
นี่นี่พี่น้องเจ็ดหมื่นแสนคนว่าอย่างเงี้ย
ครับ สิ่ง สิ่งที่สอดคล้องกับ เอ่อ ข้อสรุปของ ร้อยแปด เวทีเหมือนกัน ก็คือชาวบ้านก็ถามมาเหมือนกันว่าเป็นไปได้หรือเปล่า หรือจะทำอย่างไรที่จะเชิญทางฝ่ายค้าน ฝ่ายพันธมิตร หรือฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยมาร่วมเวที อาจจะเป็นเวทีไหนก็ได้ที่จะต้องร่วมพูดคุยกันให้มันจริงๆจังๆ อาจารย์เป็นไปได้ไหมฮะ
เบอร์เบอร์ผมเบอร์ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลนะฮะ <laughs> ผมเป็นผมเป็นผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะฮะที่เป็นข้าราชการ
แต่แต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นก็อยากเห็นทำนองนี้ด้วย
ถามว่าเราอยากเห็นไหมเราก็อยากเห็นเป็นธรรมดาครับผม
อือฮึ
นะครับคนคนที่ที่ที่มีความเห็นแตกต่างอยู่คนละมุมคนละคนละเหลี่ยมกันนะครับผมเชื่อว่าการที่ที่ได้มาอยู่ในในสถานการณ์ซึ่งเป็นมิตรกัน
ครับ อืม
นะครับพูดคุยกันด้วยบรรยากาศที่สร้างสรรค์ผมมีตัวอย่างนะ
ครับๆอือฮึ
ผมไปผมไม่ได้เจอกรณีเองแต่มีลูกศิษย์ผมซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่ที่ราชภัฏ
อืม ครับ
ที่ร้อยเอ็ดเขาเขาไปทำเวทีอย่างเงี้ยเพราะเราต้องการวิทยากรขอให้มหาลัยทั้งหลายช่วยนะครับแต่ผมไปผมไปอยู่ที่ที่ที่ร้อยเอ็ดแต่ว่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นมีลูกศิษย์ผมก็เป็นอาจารย์เขาไปอยู่ที่กาฬสินธุ์
ครับ ครับ อืม ครับ
พูดภาษาธรรมดานี่แหละเขาบอกคนเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงที่กาฬสินธุ์เนี่ยเราก็เชิญทุกนั้นมาร่วมเวทีที่ว่านี้นะครับมีมีมีทั้งมีทั้งสองสีล่ะ
ครับ ครับ อือฮึ
คนเสื้อแดงก็ก็เคยอยู่แต่ในเวทีของเสื้อแดง
อืม
ไม่ไม่เคยมาไม่เคยมาข้ามพรมแดงกันนะ
ครับ
เสื้อเหลืองก็อยู่ในเวทีเสื้อเหลือง
อือฮึ
ก็มาอยู่ในเวทีที่ว่านี้นะครับ
อืม
ร้อยแปดเวทีเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะ
ครับ ร้อยแปดเวทีครับ
ก็ได้คุยกันหนึ่งวัน
อะฮะ
นะ ในบรรยากาศซึ่งมีกติกาตกลงกันว่าอย่าชกกันนะค่อยๆพูดกันนะห้ามด่ากันนะ
ครับ
อ่ามีคนคอยช่วยประคับประคองบรรยากาศ
อาครับ ใช่
ให้มันมันราบรื่นที่ว่าเนี่ยนะครับ
อะฮะอือฮึ
ตอนจบก็แลกเบอร์โทรศัพท์กัน
อือฮึ
จะคุยกันต่อไปนั่งคุยกันที่อื่นต่อไป
อา ใช่ครับ
ผมคิดว่านั่นก็เป็นการเริ่มต้นนะฮะอย่างน้อย
ประชาชนเริ่มต้นแล้ว ประชาชนเห็นการพูดคุยระหว่างเหลืองแดง แต่นักการเมืองยังคุยกันไม่ได้ มันจะ มันจะ มันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ ถ้าอย่างงั้น
อุ้ยผมจะไม่รู้ยังไงผมไม่ใช่นักการ
<laughs> แต่ว่าในฐานะที่อยู่กับทั้งสอง
เพราะเอาเอาเอาในในฐานะคนในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งอ่าในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมว่ามันคงต้องลดทิฐิ
อา ใกล้ชิดอะ ครับ อืม
ลดความรู้สึกว่าฉันเป็นคนถูกคนเดียวนะครับ
อือฮึ
ไอ้ความรู้สึกว่าว่าเราถูกคนเราเราถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อีกข้างมันก็ต้องผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราหวังว่าจะให้สันติสุขกลับคืนมาสู่
ครับ
มาสู่บ้านเมืองเราเนี่ยไอ้ทิฐิมานะอย่างนี้ผมว่าต้องลดลาวาศอกกันบ้างล่ะ
อืม ครับก็ต้องเสียสละกันบ้างนะเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ อืมครับผม
อย่าเห็นแก่พรรคหรือว่าประโยชน์ของกลุ่มของพรรคของพวก
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็น
โบ
เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
โบราณเขาถึงว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ
อา ใช่ครับ
นะครับเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่เข้าใจ รักยาวให้บั่นนั่นหมายว่าอยากจะคบกันไปยาวๆอยากจะอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุขเนี่ยไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆไอ้เรื่องที่มันสามารถจะต้องตัดทอนลด
อืม ยอม ๆ กันบ้างเนาะ
ยอมยอมกันบ้างทิ้งไปซะบ้างเถิด
<chuckles>
รักยาวเนี่ยให้บั่นไอ้เรื่องเลอะๆเทอะๆเนี่ยไปทิ้งไปซะบ้าง
อา เธอไฮบั่นไปเสียบ้างอา
นะฮะ ถ้ารักสั้นให้ต่อถ้าคิดจะเอาแบบคบกันสั้นๆเดี๋ยวก็ตีกันแล้ววะอะไรเงี้ยนะ
<chuckles> หาเรื่องโน้นมาเรื่องนี้มา <chuckles> ใช่
ให้หาความยาวหาความยืดต่อไปเถิด
ๆเพราะงั้นอย่า
อืม
อย่าสาวความยืดอีกต่อไปเลย
นี่โบราณสอนมากี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้
<chuckles> ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ ขอบพระคุณมาก
ครับผม
คุยกันสนุกมากอาจารย์นะขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมฮะ อาจารย์ธงทองจันทรางศุ ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ